ชาวเน็ตไม่พอใจ คอมเมนต์ดุน้องดีแลนหลังแกล้งผลักน้องเดมี่ล้มค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุขสันต์เลยทีเดียวค่ะสำหรับครอบครัวดีน นอกเหนือจากคุณแม่ลิเดียกับคุณพ่อแมทธิวที่ขึ้นแท่นซุปตาร์แล้วนั้น ลูกๆทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นน้องดีแลนและน้องเดมี่ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะในตอนนี้เด็กๆทั้งสองคนมีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ แถมในอินสตาแกรมเนี่ยมักจะอัปเดตความน่ารักอยู่บ่อยๆอีกด้วย ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นซะแล้วค่ะ เมื่อในอินสตาแกรมของน้องเดมี่ คุณแม่ลิเดียได้โพสต์คลิปขณะที่ลูกชายและลูกสาวกำลังเล่นกันอยู่ ซึ่งน้องดีแลนก็ผลักน้องเดมี่จนล้ม แถมยังดึงหางของชุดเสือน้อยของน้องเดมี่ขาด ซึ่งในคลิปน้องเดมี่ก็ไม่ได้ร้องไห้ และคุณแม่ลิเดียนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เมื่อคลิปนี้ถูกโพสต์ทำให้ชาวเน็ตหลายๆคนดราม่าและคอมเมนต์ดุน้องดีแลนค่ะ